ลงมาแล้วครับวันนี้ลงจากเวทีมาแล้วมาดีล่ะได้มาไล่ โอ้ มาสองมือได้มาไล่แล้วที มาเก่งเถอะวะ
ใจจ้า พ่อแม่แม่ทางบ้านเด้อจ้าที่ให้มาลัยอีหล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหล่ามาเท่าใดก็ขอให้ได้คืนกลับร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยจ้า
ไว้พรให้ FC แฟนคลับครับสำหรับ น้องฮักแพง
วันนี้พี่
เพียงไหนคู่ฝึก คู่ฝึกเพียงไหน
ผู้ฝึกหยังพี่เลี้ยงบกพร่องแห้งมื้อนี่พี่เลี้ยงบ่รู้ฮอดว่าน้องร้องเพลงหยัง
ฮะ
รู้แต่ว่าร้องลง
ลงบนสีซอไหม
รู้แต่ว่าร้องหลงมนต์แต่บ่รู้ว่าเพลงต่อไปเพลงหยัง
เอาลองจักเพลงมาหันนี่
นางเลยถามว่า ยายมันขึ้นคีย์ใดจ้ะก็เลยว่า คันดนตรีขึ้นอีหล่าก็ขึ้นตามคีย์ดนตรีล่ะลูกจังซี่ล่ะ
เออ
พอขึ้นมามันดนตรีมันคือเป็นต่ำๆว่ะ แต่ได้เพิ่นเล่นผิด
ได้มาไล่เด้ได้มาไล่เด้สองมือแล้ว
แม่นุ่มกับพ่อแม่นุ่มแลน หาริบบิ้นมาจากสองมือหลายๆอย่างก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปสู้ๆลูกค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป
กำลังใจให้น้องฮักแพงได้เด้อครับเด้อ ตอนนี้ พี่อุ๋งอิงขึ้นต่อครับผมตอนนี้อุ๋งอิงรับใส่พี่น้องด้านหน้าเวทีครับฮักแพงลงมาแล้วนะครับลองสองเพลง นะครับฝึกฝนหาประสบการณ์ครับพี่น้องครับ
ถือว่าดีแล้วถือว่าเราทำถูกแล้วลูก ดีกว่าเขาลองไปบ่ถึงที่
ยังมีแม่ๆมา
ที่ไปก่อน
FC ก็ให้มาไล่แล้วครับมาได้สองมือครับดีใจน้ำครับ
ล็อกของตั้งแต่สองมือแรก มันก็เลยมันก็เลยแปลก
เป็นไงวันนี้ดูแลลูกสาว เมื่อยวะ
บ่เป็นอย่างอาสู้
เออ
มือที่สองก็สู้ไป
ไปสองมือแล้วเป็นไง
ต้อง ได้สู้กันอีกนาน ก็ต้องทำการบ้านเตรียมความพร้อมด้วยว่า
แต่นี่มีประสบการณ์อยู่ที่เขาไปน้ำหมอลำมาหลายอยู่อ่ะ
จ้าจ้า แม่ เพราะว่าลูกสาวยังจัดระเบียบร่างกายยังไม่เป็น
ใช่เราต้อง
ต้องมีระเบียบร่างกาย
ดียังดีดี
หอบมาไล่ยังเป็นมือไปค้าอยู่ในริบบิ้นใช่ไหม
ได้ ยังดีที่ได้แม่นมมีประสบการณ์
อ่า สู้
อยู่ในวงการหมอลำมากหลายปีแล้ว
หลายปีเฮ็ดลำซิ่งมากหลายปี
มียังกันแนะนำลูกเต้า ตัว
แต่ก็เป็นมิติใหม่ที่เราก้าวจากลำซิ่ง
บางเทื่อพ่อ FC เอาเงินมาให้นะวิธีครับ
มือเอาว่าเป็นเลยมือนี้
อย่าเฝ้าไปรับตัวร้องเพลงไปก่อนช่วงมันมีช่วงมีจังหวะ
ลองเพลง มันมีโอกาสได้เพลงเดียว
เจ้าต้องฝึกดิ ต้องสอนน้ำดิ
ลองฟังยอมรับว่าผิดพลาด
จ้า
ประกาศเดี๋ยวมือเทศกันบ้านไหม
เป็นกำลังใจให้ทั้งศิลปินและ
แม่โนผู้ดูแล
ผู้ดูแลศิลปินนะครับ
เราไม่รู้ว่าเหลือเพลงเดียว
วันนี้แม่ฝ้าย แนะนำว่า ยังก็แม่ เอาออกปากเอาออกปาก เอาออกปาก ลองไม่ออกปาก เดี๋ยวหนูลองลองเดี๋ยวเอาเขาไปนั่งพักในเต็นท์กันอ๋อโอ้ยูทูบเบอร์มันไทยอยู่ ลองจังหวะไปดู ลองมนต์คนเดียวมนต์
เสียงต่อ อ้อนอี สีเสียงเศร้า
เอออันนี้ออกเออนี่หนูต้องตีให้มันออก
อันหนูมันก็ว่ามีอย่างอยู่เทิงจมูกหนูแม่จ้ะ
แม่ พี่จะบอกพี่เห็นแล้วว่าความผิดพลาดที่หนูติดก็คือย่าหนูลองมน หนูจะมาปิดปาก
โอ้ครูไฟติวเข้ม
พ่อเพิ่นบอกให้ร้อง
เอากันด้วยครูเอาครูไฟ
ให้ เอาน้ำมนต์ให้มันดังแม่จ้ะ
แม่นบ่ได้ว่าคืนดังไหมเพราะมันหนูปิดปากไหมปกติคนร้องเขาสิร้องมนเสียงโซ ออนอีสีเสียงเศร้า แต่อย่าสิร้องสิมน สังเกตว่า
จ้ะ
ความขลังความสว่างมันเป็นทึบไปเลยเด้เพราะเราลองมน มน กับมน เขาบอกมนมันลงลอลิงมันบ่ลูก
โอ
เอ้อ
ยครูไฟติวเข้ม
ลอลิงมันก็ต้องเป็นลอลิงมน เสียง ซอซอก็ต้องอ้าปากมันเป็นออ่างอออนอี อีกับอีเฮ็ดปากให้มันหน่อยอีสีเสียงเศร้า มันบ่เป็นสิเด้มันบ่เป็นมน มน
เอาครูปอมแปมด้วยเอา
บ่ได้
มุน
ผู้มาแม่แหบค่ะ
เอาบ่
ผู้มาแปมมาได้ออกจาก
อีนี่เอาอันนี้เก็บไปฟันอัน
ผู้ไปกำลัง
แต่ว่าฟังมาสองมือนี่รู้แล้วว่าเสียงคือผู้ใดคล้ายๆไผ คือแม่ยิ้มสมฤดีระเบียบวาทศิลป์ครับ
แมน แมน
รู้แล้วเดี๋ยวได้ส่งรูปไปให้แม่ยิ้มเมืองโยมมื้อนี้
เออ ลูกไส้มายิ้ม
ฝากคุณยิ้มสมฤดีระเบียบวาทศิลป์ในเด้อนี่คือเสียงเจ้าเด้อแม่เด้อ
เงาเสียงเจ้า
จังน้อยเจ้ากระเฒ่าแล้วเจ้าต้องอยู่บ้าน ผู้นี้สิมาแทนเจ้า ฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวให้ลงวางกันเดี๋ยวแม่นี่แม่เก็บรายละเอียดให้บ่ยากหรอกเพราะว่าเทคนิค พื้นฐานเขาเป็นคนพื้นฐานดีเป็นคนพื้นฐาน
เสียงหมอลำเสียงหมอลำจ้าลูกเพื่อนหมอลำ
แค่เพียงแค่ว่าเทคนิคมัน
เดี๋ยว
เฮ็ดได้แล้ว
จังใดอันพ่อนางงานแล้วแม่สอนหนูร้องเลยเด้อจ้ะ
ได้แม่มา
เฮ็ดได้แล้วมาสอนใหญ่ตัวเด้อลูกเด้อ
ฮอดหลังเวทีเร็วอยู่มื้ออื่นประมาณ5:30ขนาดจะฮอดแล้วล่ะ5:30 6:00ขนาดจะฮอดแล้วได้อยู่แต่มีเวลาว่างแล้วจังพอกันนี่ล่ะก็มาหาอยู่เต็นท์กันเลย ยังมาหาอยู่เต็นท์แม่อยู่เต็นท์กับเดียว
พี่ก็ต้องไปนะลูกไม่ต้องไป
อีนี่บ่ทันแล้วก็ เมื่อวานสิขึ้นฉากอยู่บ่ได้มันก็คุ้ม
เอาจังหน่อยดูครูปอมแปมจังหน่อยดู
ฮะ
เออ
ผู้ฝ่ายสบาย
มนสีซอเอาหน่อย
เอา
มนเสียงสอ
เออ
อ่อน อ่อนหยัง
อี
อ่อน
ตื่นเต้นเอาลูก
จังหน่อยหนึง
เออเอาซ้ำนี่ล่ะเพ
มันสิไหลน้ำเพิ่นมันสิไหลกว่านี้บ่ได้เด้อแม่
เออ มัน จะขายหนาเขาเลยลูก
ขายหน้าขายตาเขาครูฝ่ายสอนมาซ้ำนี้
บ่ได้เด้บ่ได้ เขาไปถ้าจบหลักสูตรเขาจะไปบ้านกันไหม
เอาว่าเนี่ยเออ
ทีนี้พอจะแล้วก็เออ เมื่อยบ่เป็นยังไงสองเพลงคนหลายบ่ลูกนะ
เมื่อยอยู่จ้ะหลายอยู่จ้ะ
มันเป็นการตื่นเต้นล่ะความแบบร้องสองเพลงที่จริงมันบ่เมื่อยดอกแต่ความตื่นเต้นบวกเข้าไปนั่น มันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเนาะแม่แบบแฮงแบบตื่นเต้นจังซี่
อ่า อีหล่าต้องไปเรียนก่อนตื่นยามเช้าต้องไปเรียนจัก10 โล
ผู้ฝ่ายคัด
ตกแรงกัน10 โลแล้วก็จังมาขึ้นมาหานมาขึ้นหาน
โอ้ มาหอดลิ้นหอยหอดศอกพอดี
เอาสิเศร้าสั้น
ตีคืนในเพลง
ลอยแท่ง
แม่นจ้ะ
เออ
คือล่มตา
หนูก็เลยต้อง
ข่อยฟังถือฟังผิด
มันจะขึ้นเฮา
ข่อยว่านักดนตรีคืนในเพลงหนึ่งในมื้อนี้
ออกห่ วงแม่
แม่น
มนเสียงมันก็เลย
มันเลยมือบ่
มน
เอา
ว่ามันก็เป็นการวอร์มเสียงอีกจักหน่อยหนึง
เขาออก
เขาออกห่วง
เป็นการวอร์มเสียง
ไปไปอีหล่าเขาเต้นไปลำคันลำคัน
เออน้ำกันชุ่มมาล่ำเถา ไปอีหล่าได้พักผ่อนอีแม่ได้หน้าที่ไปถ้ากันได้ครบหน้าที่ไปค่ะ
ไปแม่แม่นม แม่นมไปส่งน้องเข้าเต็นท์เลยแม่นมโอ
ไปไป
เดินลูกเดิน
โอ้ยอ้ย่ามาแม่นม
ยปวดแม่นม
พี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยงซะแม่นมมันเห่า
อ่ะ
เขามาเถ่ามันคือหันใจหนาเจ้าสั่นไอ้
อ่ะ
เขามาเถ่ามันคือเห็ดใจหนาเจ้าสั่นคือมันมาใจข่อย
มันไทย มันไทยผู้เดียวได้12คลิปแล้วมื้อนี้
เมื่อเนี่ย
อืม
แฟนมันต้องบ่เปิด
ครับเอา จังได้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับน้องฮักแพงครับ เดินทางมาตามหาฝัน นะครับเพื่อครอบครัว เพื่อพี่น้องทั้งบ้านนะครับเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อน้องเพื่อน้อง นะครับฝากทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้ครับหากทีมงานสาวน้อยเพลงแพงทุกทุกคนครับ แองกี้ นะครับขอบคุณทุกกำลังทุกแรงใจครับ